ครับสวัสดีพี่ๆกันด้วยนะครับพบกับช่างปาดไฟฟ้าเมืองเลยนะครับในวิดีโอนี้ก็จะพามารับชมกับเลื่อยโซ่ไร้สายนะครับของทาง Dongcheng นะครับตัวนี้เป็นตัวขนาด ยี่สิบ โวลต์นะ อ่าเป็นรหัส ดี ซี ซี เอส สองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับขนาดบาร์โซ่นะครับให้มาที่ สิบ นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโซ่ที่เป็น สามทับแปด มาตั้งแต่กำเนิดไม่ต้องแปลงนะ ตัวนี้เป็น สามทับแปด แอล พี นะครับเป็น สามทับแปด เขาเรียกว่า สามทับแปด ไซส์เล็กนะครับเหมาะสำหรับพวกเลื่อยโซ่ที่เป็นไร้สายนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า ตามธรรมเนียมนะผมได้ไปทดสอบใช้งานมาแล้วก่อนที่จะมารีวิวให้ได้รับชมต้องบอกว่าตัวนี้ใช้งานแบบจวดมากๆเลยนะครับก็คือถ้าใน rate ราคาเนี้ยผมว่าหาตัวจับยากตัวนี้ถือว่าแรงมากนะครับเป็นเลื่อยจับบนขนาดเล็กที่ครบเครื่องนะครับถือว่าแรงเลยนะผมไปลองใช้งานหนักๆแล้วนะครับแบตเตอรี่สองก้อนนี่ใช้จนลืมอะ <laughs> เพราะว่าลองตัดโค่นไม้ยงไม้ใหญ่มาแล้วนะครับในเซตนี้นะเซตเดียวเขาไม่มีตัวเปล่าขายนะครับก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์สองก้อนนะครับแพ็กเกจเขานะครับก็จะให้มาในลักษณะนี้เลยนะครับเป็นแบตเตอรี่แบบนี้นะครับไซส์มาตรฐานของเขานะครับมีปุ่มเช็คสถานะแบตนะครับตัวนี้เป็น สี่ แอมป์ ยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็ที่ชาร์จนะครับเป็นที่ชาร์จแบบเสียบขนาด สอง แอมป์นะครับ ยี่สิบ โวลต์นะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นคู่มือกับบัตรรับประกันคุณภาพนะครับของ Dongcheng นะครับอย่าลืมนะครับซื้อมาภายใน เจ็ด วันให้ท่านลงทะเบียน ตามคำแนะนำของคู่มือก่อนนะครับต่อไปเป็นน้ำมันหยอดโซ่นะครับแถมมาให้ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับเซตก็จะมีกาดครอบโซ่มาให้นะครับแล้วก็บาร์โซ่แล้วก็โซ่มาให้นะครับข้อมูลด้านเทคนิคของตัวนี้นะครับ สิบสอง เมตรต่อวินาทีเลยนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยน้ำหนักของเครื่องก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับถือว่าเบามากๆเลยนะครับในส่วนต่อไปนะครับนี่เลยคือระบบเบรกนะครับตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับเอาขึ้นเอาลงได้นะครับ แล้วก็ safety ของเขานะครับก็คือปุ่มนี้ถ้าเรากด ตรงนี้จะไม่ลงนะครับเราต้องนิ้วโป้งนะครับอย่างนี้เลยนะครับมันจะทำงานร่วมกันนะครับอย่าเอาไปกดอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะไม่ถนัดนะเวลาเราจะตัดก็ก็จับอย่างนี้นะครับแป้นแป้นเลยนะครับแล้วที่สำคัญเลยตัวเนี้ยหาตัวไหนไม่มีเลยแถมที่ฮูดเกาะมาให้นะครับเกาะส่งเกาะกางเกงนะครับเวลาขึ้นที่สูงเนี้ยก็ห้อยไปอย่างเงี้ยครับเพราะมันเบามากเลยนะครับแล้วก็จุกเติมน้ำมันนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะถังใหญ่เลยนะครับก็ไปตัดมาเมื่อวานนะ <laughs> ก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้นะอันนี้เป็นน้ำมันหยอดโซ่อัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าก็จะมีร่องเหมือนเป็นฟันนะแต่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับเอาไว้งัดไม้อย่างนี้นะครับให้มันกินไวขึ้นนะครับ ด้านเสียงนะครับเคลมมาไว้ที่ เก้าสิบแปด เดซิเบลเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะ เห็นไหมท่านเห็นอะไรไหมครับระบบเบรกนะครับ ไม่ไหลนะครับถ้าเกิดปล่อยสวิตช์นี่ก็คือ หยุดจึ๊กเลยนะครับอันนี้ ดันไปด้านหน้านะครับกดไม่ได้นะครับล็อกแล้วนะครับด้านข้างหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกแผงวงจรนะเห็นไหมว่ามันจะมีรูระบายอากาศค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนซิงค์นะตรงนี้ผมใช้งานแบบต่อเนื่องเลยคือไม่ร้อนเลยนะครับพวกมอตุ้งมอเตอร์เนี่ยอาจจะแบตอาจจะร้อนหน่อยนะถ้าเรากดไม้หนักๆนะครับตัวนี้ก็เป็น brushless motor นะครับอยู่ด้านในค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะอ่าเดี๋ยวผมดูวิธีปรับโซ่ให้ดูนะ เพราะว่าตัวนี้อาจจะพิเศษกว่าตัวอื่นหน่อยนะมันไม่ต้องมีแกนปรับตรงนี้คือตัวเดียวจบเลยนะครับใช้งานง่ายนะ วิธีการประกอบนะเขาจะให้มาแยกกันอย่างนี้นะท่านเปิดเครื่องออกมาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ ก่อนใช้งานนะครับหรือว่าใช้งานเสร็จตรวจเช็คนะครับว่ารูน้ำมันเราตันหรือเปล่านะเราทำอย่างนี้นะครับเอาโซ่ใส่ กับบาร์แล้วอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาเกาะเลยนะเกาะเข้าไปในสเตอร์เขานะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้เนาะ แล้วทีนี้นะครับประกับนะครับดูดีๆนะประกับตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าก้นหอยนะครับหรือว่าลูกเบี้ยวนะ ท่านจับอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาประกอบเข้าไปซื้อ อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ระวังมันตกร่องนะครับอันอันนี้ยังไม่ต้องเฉ่งก็ได้นะครับปรับเข้าไปนะครับปรับไปสุดเลย ฟืบนะครับแล้วก็ ถ้าบิดไปถ้ามันอยู่แล้วมันก็จะเป็นการตึงโซ่อัตโนมัตินะครับถ้ามันหย่อนแล้วนะครับสมมุติว่ากรณีที่โซ่หย่อนอยู่เราบิดคืนมาครับ บิดคืนมาสักรอบนึงแล้วเราก็ บิดกลับเข้าไปนะครับมันก็จะกลับมาตึงเช่นเดิมนะตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องมีประจงประแจไปขันนะครับใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับด้านข้างตรงนี้ก็เท่มากเลยนะครับสกินโลโก้ Dongcheng นะครับสีขาวนะครับตัดกับ สีน้ำเงินนะครับ ของเขาถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วด้ามจับตรงนี้เป็นกริปแบบกันลื่นนะครับสีดำก็สไตล์พวกสว่านหรือไขควงกระแทกของเขานะก็จะเป็นด้ามประมาณนี้แต่ว่าเล็กกว่านิดนึงนะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นพลาสติก เป็นยางนะครับน่าจะเป็น พี วี ซี นะแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัสดุเป็นอะไรนะ แต่ก็เนื้องานค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสัมผัสดีมากเลยบอกว่างานของ Dongcheng เนี่ยเป็น อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าใช้งานมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพนะแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ก็จริงนะครับแต่ว่าใช้งานต่อเนื่องได้ผมบอกเลยว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับตัดตัดจนเมื่อยครับถ้าแบตสองก้อนผมไปโค่นต้นบักใหญ่มาแล้วก็ไปตัดได้ตั้งเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะ ตอนนั้นก็แบตก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าผมใช้เหลือสองขีดผมก็ถอดเปลี่ยนสลับก่อนแล้วก็ให้มันเย็นตัวแล้วก็ค่อยไปเอากลับมาใช้นะครับก็จะเป็นการถนอมเซลล์แบตของเราด้วยนะครับข้อมูลของตัวเลื่อยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปการใช้งานจริงเลยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแถมที่ครอบโซ่มาก็อย่างดีนะครับกระทัดรัดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเลื่อยนะ ของ Dongcheng อันนี้คือการฮอนงา ใช้งานง่ายมาก เลื่อยดีว่ะ ดูความแรงของเครื่องนะครับอันนี้ผมใช้งานมือเดียวเลยมันเบามาก เอาใหม่ใช้งานมือเดียว โอเค คือมันค่อนข้างที่จะไวเติบเลยเหรอครับเห็นไหม อันนี้ผมกดนะ เครื่องก็มีโหลดอยู่บ้างแต่ว่าตัดได้ตัดได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละเพราะว่ามันก็แค่แบตสี่แอมป์กับยี่สิบโวลต์นะครับถ้ามันเป็นพวก สี่สิบหกสิบจวดกว่านี้แน่นอนนะ โอเค ดูนะ